สวัสดีครับพี่น้อง FC สุขุมสุขคนครับวันนี้กินข้าวครับพี่น้องครับกันในหอยลอยเมียครับบ่ทันตายครับพี่น้องครับบ่ทันตายมันติดโควิดครับพี่น้องครับ โหข่าวว่าติดโควิดว่าซั่นว่าย่านตายครับย่านตาย นั่นก็ห้วยพี่น้องเอ้ย ย่านเด้
ใช่เนาะ
สร้างย่านกระเดือกกระดอใช่ป่ะว่าให้เพิ่นอยู่
ความหวังของพ่อแม่เนาะ
ฮะ
ความหวังของพ่อแม่มันอยู่แล้ว
ครอบครัวกันที่นี่ล่ะถ้วยบวงคงจองกินง่ายๆครับพี่น้องครับ เอาลาบไก่ ลาบไก่สิหลอดน้องผือครับพี่น้องครับ กระทะร้านซับนี่ต้มมันนี่ครับนี่หม้อนะ
ต้มหนัง
ต้มหนังนะครับนี่ครับ นี่ต้มหนังพี่น้องต้มหนัง นี่ต้มหนังครับพี่น้องครับต้มหนังนี่ต้มหนังต้มหนัง ต้มหนังเดือดๆเลยนี่กินร้อนๆเลยนี่
กินความร้อนความอุ่น
ว่าแม่นครับกินร้อนช้อนกลางครับพี่น้องครับ
มือไม่ล้าง
<laughs> เอาตัวกับเป็นหน่วยรอดนะพี่น้องกินข้าวซอสกันครับ ทำหุ้งมัน ทำหุ้งครับ
ตำข้าวปุ้น
ฮะ ใส่มาสั่งหุ้งคือสั่งขอบปุ่นมาก
ตำข้าวปุ้นจังวะ
ฮะ
เขาตำแต่ข้าวปุ้นให้เนาะ
อะไรมา
เริ่มบอกเขาบอกข้าวปุ้นเด้อ
มาตำหุ้งไอ้ตำหุ้งตำหุ้งมานะพี่น้อง เพิ่มมาที่เก่าครับ
เอามุงลงไหม
จินรอดป่ะจินรอด มาอีกมาอีก มาเบี้ยมีด
ยำเอากัน
จะครับ มอกละไม้มัน
ลงไหมครับมาลงไหม
โอ้มอกละไม้ เดือดพี่น้องครับ เดือดเลยเนาะ สอดหมด
ครับ
สถานการณ์โควิดอยู่นะครับ กะอยู่ไกลยังไง ปิดไฟหมด ปัดไปโอเค
บ่แก่เสียงงุ่ม
ฮะ
บ่แก่เสียงงุ่ม
หลายเป็นหลายเลือกเอาเลย
มือน้ำมาแล้ว
มือน้ำ ครับหลากหลายพี่น้องครับต้มหนังนะครับพี่น้องครับ
โอ้คือหยาบเลย ท่อนนี้
คนหยาบคนอื่นที่เขาเนาะ ลาบไก่ได้มั้ยเนี่ย
ครับ
มือน้ำมาแล้ว กินน้ำก่อนพี่น้อง
น้ำบวช น้ำบวช คิดว่าน้ำอุ้มอยู่บ่เรื่องไหน นะ คิดฮอดหลายฝากความคิดฮอดน้ำอุ้มหน่อยติล่ะ
ยังมี FC มานั่งถ่าอยู่
ฮะ
FC มานั่งถ่า
เซ็นจบเดียว ผ่านกระบวนการกันแล้ว
นึกว่ามาขอถ่ายรูป
เอาแล้ว
เอาเธอก็มาผู้เดียว
ไป
อำบุ
มาคือแล้วเธอเด็กกิจกรรมเนาะ
อืม ห่วยเปิดไฟใหม่นะเว้ย
ไปยัง
แข็งบ่รู้เว้ย ต้มไหม
ไอ้เพื่อนนี่หมด ห่อนยังสดใบเนี่ย
แน่ เจ้าที่อยากนำแล้ว
เออ
โอ้ยแกนคู่อันเว้ย อ่อนอยู่อันเดียว
เนี่ย อมแล้วเอาลงหมองคือเก่าบัด
<laughs> เอาลงตัว
พี่น้องเอ้ย อมหูดอมหูดลงหมอคือเก่าละบาดนี่
กินบ่ได้เนาะ <laughs> กินบ่ได้เนาะ
เนี่ย นี่แหละครับว่า กินหอยเขายั่งครับพี่น้องครับ กินหอยเขายั่งกินหนังเขาเบิดนี่แหละครับ
อืม
อมหูดอมหูดเอาลงหมอคือเก่าพี่น้องเอ้ยเห็นหอยครับ
กินหนังก็สิเข้าเบิด
อ้าว มันเป็นเวลาเขากินหนังเขาเบิดต่อ ใช่ไหมนี่เขาไปงานแต่งเขา
งานแต่งไผ งานแต่งไผอีก
เขาไปงานแต่ง
บ่มี
ไปศึกษาดูงานไปครับว่า
บ่ต้องศึกษาเพราะว่าจัดอยู่แล้ว
สิป้าสมบัติผู้แม่มันไม้ไปให้นั่น
ว่า
ผู้แม่สั่งนักสั่งหนาสิป้าเขาถิ่มสมบัติเรื่องใด
บ่แม่น บ่แม่นเจ้า
ฮะ
บ่แม่นเจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ฮาริ
สวัสดีค่ะ
เว
สวัสดีค่ะ
โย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  ทำไมต้องติดตัวเนี่ย ติดแล้วก็ไม่ยากได้บาดนี้ ตอนนี้เอาเขามาส่ง โอเคโอเค แล้วเจอกันนะ
หมดเอาไหม
ครับผมครับผมโอเคครับครับ
หมดนี่ ครับใกล้มันอยู่ประเด็น ใช่บ้านเนี่ย
ใกล้บ้านไหน
ใกล้บ้านน้องผือ
อืม
ใกล้บ้านน้องน้องไม่ซ้ายเบิร์ดทำไม บ่
บ่ได้ตายบ่มี
ฮะ
บ่มี
เดือดนี่สดน้ำได้บ่
ใจเย็นๆ โอ้ยฟดเป็นฟด
เดี๋ยวก็ตอนเปื่อยนะพี่น้องเอ้ยระบบเปื่อยกับพัดเอากันแหละ ลูกน้อง
ชาบู ชาบูหนังครับพี่น้อง
ลูกน้องในทีมงาน ลูกน้องในทีมงานนะ
อะไรอะไรใหญ่ดีเนาะ ห่วงอีดีเนาะ
ลูกน้องในทีมงานติดโควิดไปป่ะ ฮะ
แล้วก็เจ้าแล้วก็ติด บ่โดนเราเจ้านะ ติดแท้
ช่วงนี้บอกเลยว่าการันตีดีพี่น้องครับวัคซีน4 เข็มนี่ซอยได้หลายเติบ
ซอยหยัง
ฮะ
ซอยหยัง
ความขางความเอวไปเบิดละพี่น้องครับ ยังเราอยู่ตอนนี้ เรามือได้กับหูกัน
เจ้า เจ้าน่ะ เจ้าบ่
<laughs> เอาแม่นตัว
เจ้าบ่สิไป
ความขางความเอวไปเบิดละพี่น้องครับซุ่มวัคซีน2 เข็มน่ะ ตาเข็มจ่อ
สาม
สามบ่ สามก็จักมือได้แล้วพี่น้องครับ เราใช้ว่ามี4แล้วพี่น้องครับ สบายตอนนี้ บ้านทางหนาบ่จัก <laughs> เพราะตอนนี้บ่เป็นหยัง ตุ้ม2 เข็มนั่นตุ้ม2 เข็มอยู่ของหาออกแววนั่นเดี่ยงเบิดละพี่น้องครับ <laughs> เอาอีหลีตัวแม่นบ่ล่ะ12 คนเดี่ยงเบิดละพี่น้องครับตอนนี้ <laughs> อยู่ออกหาความแอวไปเบิดละ
วัชรีบ่เห็นถือ
ฮะ3 เข็มเยอะขึ้น
วัชรีบ่เห็นเป็น
ผู้2 เข็มเดี่ยงเบิดแล้วผู้2 เข็ม
วัชรีบ่ถือได้วัชรี
ให้ว่ามี4 เข็มพี่น้องครับ
ถือแต่เมียขา
ฉีดยำได้ก็บอกเป็นไข่ไปเนี้ยสบาย ปิดในหมด สดน้ำอะไรได้ยัง จมไปอีก นี่ตอนนี้เปื่อยดิเอาวะ เอาเปื่อยดิ
น้ำวิไลหลายอยู่
อหย่าง
น้ำน้องวิไลบักกวางหนึ่งมักซดน้ำ
<laughs> เป็นหัวเนี่ย เฮ้ย
เกี่ยวแล้วบ่หญ้า
ฮะ
หญ้า
ย่างสิ
นำผู้เดียวตั่ว
ย่างวันเสาร์บนตัว บุไปใส่ดอกหยานั่นน่ะ ยุ่มเครื่องเลย
มันนะ
ยุ่มเครื่องเลย
เครื่องก็สิตัดหญ้าเจ้าของคือกัน
ตัดมือเด็
ตัดไปแต่มื้อนี้แหละ
โอ้มามือเด็
จนฮอดวันอาทิตย์พู้น
เสาร์ลงหยุดยะ
บ่หยุดนะ
หยุด
เครื่องก็เครื่องเจ้าของเว้ย
เห็นมันเนาะเอารถแล้วไปเอารถแล้ว
เอาก็เอาคันหาเห็น
บ่เห็นกับไฟจูดห้าวแล้ว
เอาโลด
ไฟจูดห้าวหมดแล้ว
บ่ยากดอก พอดีล่ะส่งเขาไปอยู่นำเขาเจ้า แซ่บๆครับพี่น้อง
หาเพิ่นกับไฟจูดโดนแล้ว เป็น มันเป็นอัคคีภัยชนิดหนึ่งช่วง6 ทุ่มเนี่ย <laughs> ที่เกิดตัวเองโดยธรรมชาติแล้ว ไฟฟ้าลัดวงจรเขาก็จะบาไปตัว
กล้องวงจรปิดอยู่อ้อมเรือนมาสิยาก
<laughs> โอ้ <laughs> ใส่บ่ได้ยักตัวนั่น อ่ะ เออ อ้ายบักสังทองจักไปใส่คือจะโทรหาอีกนะ
บ่มี
จะโทรหาอีกนะ4-5 ทุ่มโทรหาอ้ายบักสังทองบ่เห็นนี่นะ
บ่เคยโทรจักเทื่อ บ่เห็นบ่เขาลักควาย
เฮ้ย
ควายแม่ลูก ทำได้แต่ลูกเลย
ให้จะลูกบ่ ได้เบิด
ควายแม่ลูกแล้วก็ลูก ควายสามตัว
ได้เบิดบ่แม่นบ่
เคยแต่ลูกเถอะเนาะ
ได้เบิดตัว
บ่
ได้เบิดตัว
แม่สาวไปนำได้อยู่ทับทัน
เขารักผู้เอาไปอยู่ที่อย่าง
อยู่ตลาดงัวทับอยู่ตลาดควายทับทันตั่ว
ยังไงเขาก็บ่ขางัวเอากล้วยเอาไปนะตัวละล้านปานนั้นบ่กล้าขากินนี่ยังขากินแบงพูดกับลูกพลแล้วเว้ย
ถ้าเดี๋ยวอีลำปีเขาว่าสิขายอยู่ซั่นน่ะ อีลำปีอยากว่าเจ้าสิขายอยู่ซั่น
เออบ่ได้โอ้ยงัวประกวดสิมาขาจังได๋
โอ้ย
อ้าว
เห็นอยู่บ่นี่
อิหยัง
ว่าเก็บประกวดดักแล้วอันนี้
<laughs> งัวเกียรติประกวดสิมาขาจังได๋
ดักแล้วมาไม่เสียบลูกชิ้น
โอ้ย งัวเกียรติประกวดสิไปขาได้จังได๋ กำลังเปื่อยไปหมดมัดตัวมีมัด ยังตอนใหญ่บ่
ประกวดได้ที่หนึ่งโลดแหล้ว พออยู่ของมันยังว่าถึกเนาะ
โอ้ยได้เลยเนาะ ได้เลยเนาะ
พออยู่ของมันยังว่าถึกเด้ประกวดผู้เดียวเนาะก็เลยที่หนึ่งโลดเลยเว้ย
ได้เลยเนาะ ข่อยถึงบอกว่า ไอ้ที่ไหน จัดประกวดเองเขาบอก เอาแกนแชมที่แกนแชมก็ได้ตัว
มันไม่มาตรฐาน
โอ้ย กรรมการก็มีตากันนะครับ
มันไม่มาตรฐานนะ
กรรมการก็มีตาคือกัน
ไม่มาตรฐาน
โอ้ ย กรรมการก็มีตาครับปลายปากกาคะแนนมันครับ
มาตรฐานมาตรฐานมันจะเข้ามามาตรฐานบ่
โอ้ มันยังไม่มาตรฐานทำเนี่ย เขาเกียนหยัง
ชื่อเสียง
โอ้
ชื่อเสียงฟาร์มเขาแล้วเนาะ
โห เอาดังปานใดก็ได้ตัวลำโพง
อ้าว
ลำโพงกัน เอาลำโพง32ดอกเขาแห้งตัวเบสนั่น
เข้ากรรมการจากนอกนะแม่นแล้วเพิ่นเอาแต่ลูกสาวเพิ่นมาประกวดเว้ย
เออ
ลูกสาวเพิ่นเป็นกรรมการเนาะอีปูป้าไปเป็นกรรมการเนาะ
<laughs>
ไปที่หนึ่งหรือที่ใดที่ใด
อืม กรรมการเข้ามาใส่
ไม่ได้ประเทศนอก
ฮะ
ไม่ได้ประเทศนอก
นอกใส่ความเดือมานี่บ่
กรรมการเข้ามาแต่สหรัฐ
อืม
ให้หมอ
การ
งานนครพนมเอ้ยงาน
ค่าใช้จ่ายบัตรไผเป็นคนออกครับ
ผู้จัดงานเหรอเนาะ
บ่
ที่มั่วส่งประกวดเว้ย
เอา ข่อยก็จัดงานคือกัน ข่อยก็สิเอามากรรมการจากคุณมาคือกันแหละเว้ย
เอามาโลด
เอาได้ก็ได้ตัว เอาซีแกนแซมก็ได้ตัว
เกือบที่ได้
กรรมการนี่เป็นกลางคักบ่ เป็นกลางมันเส้นเหลืองบ่เรื่องใด
เป็นกลาง แม่น
<laughs> งานมันเส้นเหลืองบ่
เป็นกลางแล้วเนาะกรรมการ
แม้แต่ฟีฟ่าถือฟันศอกกรรมการเมื่อใดท่านคือเมื่อใบแดงครับ
อ้าวกับใบแดงตัวน่ะ
ใบแดงอยู่บ่
เว้ยบ่เบิ่งบ่ครับ
เอ อ จักได้เห็นแต่คลิปสั้นๆนี่แหละ
บ่เห็นบ่ บ่เห็นบ่นอกกรุงเทพก็อันน่ะ
แค่เกี่ยวกันไปซื่อๆฟันศอกมาได้กักกลางสนามเลยครับมันกลางเวทีนะครับเห็นอยู่บ่
กรามแตกต้องหมอนะ
เออ
กรามแตก
บ่ ให้หาหน้าคู่พละบัดนี้นี่
อย่าเอามาเกี่ยวอย่าเอามาเกี่ยวอย่ามาเกี่ยว
ลักษณะแบบนี้ลักษณะแบบนี้ลักษณะแบบนี้วิเคราะห์เบิ่งดู ลักษณะแบบนี้สมควรเฮ็ดบ่
อารมณ์เนาะ
ฮะ
อารมณ์
บักเตะสมควรเตะเขาบ่
อารมณ์อารมณ์
<laughs> บักเตะสมควรเตะเขาบ่
บักซับซ้อนบ่สมควร
<laughs> บักเตะเนี่ย
บักเตะก็จังว่าบอลเขาจังว่าตามน้ำถามว่าผิดก็ผิดบ่แต่ว่ามันก็บ่สมควรสิไปฟันศอกเขา
โอ้ บ่โอ้ทั้งท่านบ่ยัน ถามเพิ่นครับพี่น้องครับขอเป็นคู่ภาระครับ
ไปทำให้ UMAMI แหล้วครับ
ปิดไฟมอดปิดไฟเอาไว้
ผ้าไหมเขาซื้อผืนละพันน่ะเอามือไปเช็ดนี่แหละมันสมควรบ่
<laughs>
ก็เบิ่งแนวสิแหละ
ไม่มันสิได้ขายครับมันสิได้ขายมันสิได้ขาย
มันสมควรบ่
มันสิได้ขายมันสิได้ขาย
ก็เว้า ก็แนวสิล่ะครับยกตัวอย่างแนวสิล่ะ
มันสิได้ขาย
เอาออกมือนะ
มันสิได้ขายมันสิว่าได้ขายครับมันสิว่าได้ขายมันสิว่าได้ขาย
อร่อย กินหนังคือคอแห้งแท้วะ
โอ้ย มันจะบ่ยื่นไปแถวหน้าบัตรเนาะ
ขออภัยดีพี่น้องคลิปนี้ต้องลองน้ำนิดจักหน่อย
โอ้ บ่ยื่นครับพี่น้องครับ
ถ้ามาหมอเตะมันก็ผิดอยู่ จังหวะบ่น่าจะไปเตะเขาบอลมันออกนี้แล้ว
เพิ่นไปเตะครับ
ทั้งที่เกมเจ้าของก็นำอยู่ปานนั้น เกมเจ้าของนำเขา 3-0 ปานนั้นเนาะ
แสดงนะบ่
จั่งใดก็ชนะอยู่แล้ว
แสดงนะบ่
เสื้อน้ำเงินน่ะเนาะ
อืม 3-0เหมือน
โอ้ยนำเขา3-0นาที90กว่าบ่แฮงจนสิเบิดเวลา
ไปเตะให้ยังครับ
จนสิเบิดเวลา
ไปเตะให้ยังครับ
จักแหล้วหมั่นไส้เขาบ่จักแหล้ว บอลก็ทีมเสียเปรียบเนาะอารมณ์เธอก็ค้างแหล้วบอลแพ้คนไม่แพ้พี่น้อง
อืม อืม เอาตายในหอยเลย
บ่มี
เอาตายบอลในหอยเลย
บ่มีดอก
คุมทีมไปคือยังเป็นดันเขาอยู่
เจ้าของตั่วเนาะ
เครื่องไล่สดอยู่
กูเคลียร์เองกูเคลียร์เองคือว่าซั้นเจ้าของต้องเป็นคนว่า
ฮะ นะ
เจ้าของต้องเป็นคนว่ากูเคลียร์เองว่า
เครื่องไล่สดก็ยังไล่สดอยู่ ลูกน้องก็ยังไป
เอา
ลูกน้องก็ยังไปนั่นเขาอยู่ ห้องว่าสันบ้าเอ้ยบานโดมเขาสิพังครับพี่น้องลำโพงบ่ต้องเลยเสียงห้องเนี่ย
เอา
บ้าเอ้ย
ฮึกเหิมเนาะ ความฮึกเหิมเนาะ เสียงก็ต้องมาก่อน
เฮ้ยพี่น้องครับห้อย เป็นไงหมดแซ่บบ่
แซ่บครับแซ่บ
รายการเนาะ แซ่บๆเนาะ แซ่บๆครับพี่น้องครับครับคุ้มหมดกันได้หอยลอยเมีย กินเขาครับ ซุปหนัง ถึงดูแล้วก็น้ำซุปนะครับแซ่บบ่แซ่บครับพี่น้องครับซุปน้ำซุปโออิชิครับพี่น้อง <laughs> ฮะ พี่น้องครับ ขอบคุณ FC สุขุมสุขคนครับ ขอบคุณบ่าวเท้าครับพี่น้องครับขอบคุณบ่าวเท้าครับที่สนับสนุนครับงบประมาณในการดูแลเด็กน้อยติดโควิดครับพี่น้องครับขอบคุณบ่าวเท้าด้วยนะครับ ที่เราซอยมากครับนมครับหลายๆกล่องมาหมาหลายๆแพ็คครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับพญามิกับในหอยลอยเมีย ก็เป็นหมอบจัดการคนเรียบร้อยแล้วละครับสำหรับคลิปนี้ครับ พญามิความในหอยลอยเมียผมกุมมารครับพร้อมทีมงานครับ หลายๆคนหลายคนที่อยู่เบื้องหลังครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับ